เจอไหม อ่ะวันนี้นะครับก็เจอกันช่วง กี่โมงวะนี่ตาลกี่โมงละ สิบเอ็ดโมงนะครับอ่าจะเที่ยงแล้วนะครับวันนี้ อ่าวันนี้ก็เจอหน้าเจอตากันหน่อยนะครับหลังจากที่ เอฟ ซี ตัวน้อยๆนะครับบอกว่าอยากเห็นหน้ามานานแล้ว จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะ เอาหน้าเจ้าของลงเท่าไหร่นะครับเนื่องจากหน้าตาขี้เร็วขี้เรนะครับ อ่ะวันนี้นะครับมาวันนี้เดี๋ยว ปั๊บนี่วันนี้นะครับมา ดูช่างตาลนะครับแกะแงะงัดเจ้า yamaha qbix คันนี้นะครับเป็นรถนอกกระแส นะครับนี่ นะครับอ่าเดี๋ยวนะครับทานโทษ อ่ะนี่นะครับหาวิธีแกะ ไม่เคยแกะเลยเนาะตาลเนาะผมก็ไม่เคยแกะนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่เป็น yamaha qbix นะครับ อ่า รุ่นนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะครับเห็นขี่กันเยอะ อ่า อ่าเขาสั่งนะครับคือให้เปลี่ยนโช๊คตัวนี้ออกนะครับ YSS ตัวนี้ เนื่องจากว่ารั่วแล้วก็พังหมดแล้วนะครับน้ำมันน้ำน้ำมงน้ำมันไม่มีนะฮะ แล้วก็ถอดกรองเปลี่ยนใหม่นี่โช๊คเดิมนะครับ แล้วก็คอนะครับมันหลวมนะครับดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับนี่นะครับ อ่า ช่างใหญ่ของเราก็กำลังถอดนะครับตอนนี้ นี่ อ่าถอดมา ถอดมาเลยนะครับช่างใหญ่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปฝั่งนู้นแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ ติงเบอร์ให้ฮะ ติงเบอร์อะไร ฮะ
ไม่ไม่มีเงินซื้อ
ซื้อหวยให้หน่อยเจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สองสี่สี่สองอ้าวเด้อ โอ้นี่นะครับแม่ค้า แม่ค้านั่งหลับนะครับ <laughs> โอ้ วันนี้วันหวยออกนะครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปทางนู้นคืนครับ ธุระสำคัญนะครับเรื่องซื้อหวยนะฮะวันนี้วันที่สิบหก อ่ะเราข้ามมาฝั่งนี้นะครับเรามาต่อกันนะครับ เจอหรือยังช่างใหญ่ อ่าถอดมาแล้วนะครับ นี่ อ่ะวันนี้นะครับเราก็มีส่งของนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็มีส่งของนะครับช่วงเช้านะครับสามรายการนะฮะ อ่าทีนี้เรามาต่อกันนะครับวันนี้ช่วงเช้าเราส่งสามรายการนะครับเป็นขอบล้อฟาคอนสีดำ หนึ่งสี่ศูนย์ทับสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ชุดไฟผ่าหมากเวฟร้อยสิบไอปีสองพัน สี่สิบแปดนะครับตัวนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับอย่างละชุดนะครับ ชุดนี้เก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่าชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ขอบล้อนะครับก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้ เหลือสองคู่สุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะขอบล้อตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอบล้อตัวนี้นะครับผมจะส่งไปจังหวัดอยุธยานะครับ อ่า ยังไม่ได้เขียนชื่อนะครับอ่ะเดี๋ยว ไปอยุธยานะครับแล้วก็ สวิตช์ไฟนะครับส่งไปสุรินทร์นะครับ แล้วก็ อ่า จังหวัดอะไรวะเนี่ยจังหวัด จังโอ้โหชุมพรนะครับโอ้ นี่ชอช้างนี่เขียนยากเหลือเกินนะอ่าจัดส่งนะครับวันนี้ ช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายก็มีอีกสองรายการนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูช่างตาลต่อนะครับ หรือยากเนาะตาลเนาะ
ใช่ไม่เคยรื้อด้วย
จำให้ได้เด้อ โอ้โห ไม่เคยรื้อนะครับพี่ๆน้องๆนะครับผมไม่เคยรื้อจริงๆนะครับ นู่ โอ้โหรื้อแต่ละทีนะครับ yamaha qbix นะครับ โอ้ โอ้ได้ถอดล้างถอดอะไรเลยเนาะโอ้โห รถเอาไปใช้ที่มหาลัยนะฮะ เออมีมุดด้วย เอาแค่พวงเอาเอาเอาครีมตาลเอาครีมบีบ เอาครีมบีบเอาแล้วเอออ่ะครีมมาบีบเอานะครับ ยามาฮ่านะครับสินค้าคุณภาพนะครับ ไม่ค่อยจุกจิกนะครับคันนี้ เรียกได้ว่าใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับ ห้าปีแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับคันนี้ อ่า ไม่ค่อยได้ซ่อมได้ service นะครับ ตั้งแต่เอามานะครับก็ มีเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ อ่า ไหนดูสิเอออ่าถูกต้องเอาออกมา ร้อยสายให้ถูกเด้อ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่ เรือนไม้นะครับก็นี่นะครับ แอล อี ดี นะครับ อ่ายามาฮ่ารุ่นนี้ทำมาแปลกๆนะฮะ อ่าถอดมาแล้วนะครับคอมันหลวมนะครับกลอกแกลกกลอกแกลกกลอกแกลก โอ้ มันหลวมได้ยังไงนี่ น็อตก็ไม่ได้คลายเลยนะนี่ ตาเอาแปรงมาปัดๆเลย เออ ล้างหน่อยนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ล้างเลยนะครับด้านในเออ นั่นแหละ ปัดเลย สวัสดีครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ ล้างเสร็จนะครับแล้วก็ประกอบคืนแล้วนะครับอู้รอยเสียดสีนะตาลเนาะ ชึบ อ่ะตอนนี้นะครับชุดหน้านะครับก็ประกบเรียบร้อยนะครับนี่ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ตอนนี้รื้อด้านหลังมาแล้วนะครับ โอ้รถคันนี้ห้าปีนะครับแบตยังตัวเดิมเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับ แน่นอนจริงๆนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ อ้าวน็อตถอดแล้วได้นี่ โอ้กิบเกือบนี่เยอะจริงๆเนาะ อ่า ได้ไหมล่ะเฮ้ยอ่ะถอดมา พอดีแหละได้ล้างข้างในด้วยตาล โอ้หูโชคอยู่ด้านนี้ อ่าคันนี้ต่อโชคมาได้นี่ โอ้ อึดจริงๆ yamaha qbix ไม่ธรรมดานะครับ แบตเตอรี่ห้าปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนถือว่าแน่นอน อ่ะในที่สุดก็ มาจบที่ของเดิมติดรถ อ่ะตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ โคก็ตั้งให้ใหม่แล้วนะครับ โชคก็เปลี่ยนใส่เป็นของเดิมติดรถนะครับนี่ อ่ะตาล เทสลองรอบหนึ่ง ไปแล้วค่อยมาล้าง เออ เออเป่ากรองหรือยัง ป่าขี่ไปก่อนแล้วค่อยมาเป่าเออไป อ่า